ในยุคที่สังคมยังเผชิญกับความเข้าใจผิดและการเลือกปฏิบัติต่อผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เอช ไอ วี และผู้ป่วยเอดส์ เอส หน่วยงานหนึ่งกำลังลุกขึ้นมาสร้างความเปลี่ยนแปลง และนี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่หลายคนอาจมองข้าม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาโรงไฟฟ้าจะนะของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.ได้มีบทบาทในการส่งเสริมสังคมมากกว่าการผลิตกระแสไฟฟ้าตามปกติ โดยการให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เปิดอาคารห้องประชุมประชาสัมพันธ์ แก่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดสงขลา สาขานาทวี เพื่อใช้จัดกิจกรรมอบรมเสริมสร้างความเข้าใจ และลดการตีตราเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และผู้ป่วยเอดส์ในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ในโครงการนี้นายสมเกียรติย้อยเสริฐสุด ผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าจะนะให้การต้อนรับคณะทำงานที่นำทีม โดยสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ โดยกิจกรรมที่จัดขึ้นมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้และรณรงค์ป้องกันการเกิดอคติในการอยู่ร่วมกับผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยเอดส์ พร้อมทั้งขจัดการเลือกปฏิบัติในชุมชน ซึ่งได้เชิญกลุ่มเป้าหมายสำคัญจำนวน เจ็ดสิบ คนประกอบด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ในอำเภอจะนะบุคลากรทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และผู้ป่วยเอดส์จากโรงพยาบาลจะนะตลอดจนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในอำเภอจะนะมาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์และแลกเปลี่ยนความรู้โดยยกตัวอย่างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในชุมชน เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสามารถนำไปปรับใช้ต่อยอดได้อย่างตรงจุด แต่ประเด็นที่น่าสนใจและอาจเรียกเสียงวิจารณ์ได้ ก็คือการที่องค์กรขนาดใหญ่ของรัฐ เช่น กฟผ.ยื่นมือเข้ามาสนับสนุนโครงการลักษณะนี้บางคนอาจมองว่าเป็นแค่การสร้างภาพ หรือการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมเพียงชั่วคราว ในขณะที่อีกฝ่ายอาจเห็นว่าการร่วมมือระหว่างหน่วยงานรัฐในท้องถิ่นและองค์กรขนาดใหญ่ เช่นนี้เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมให้เข้าใจและอยู่ร่วมกับผู้มีเชื้อ เอช ไอ วี ผู้ป่วยเอดส์ได้อย่างเท่าเทียม และมีศักดิ์ศรี และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจยังไม่เคยคิด ถ้ากฟผ.หรือโรงไฟฟ้าอื่นๆ ทั่วประเทศจะเริ่มขยายความร่วมมือแบบนี้อย่างต่อเนื่องเราจะเข้าใกล้เป้าหมาย สังคมที่ไม่มีการตีตราและเลือกปฏิบัติ มากน้อยแค่ไหน คุณคิดเห็นอย่างไรกับความร่วมมือรูปแบบนี้ คิดว่าองค์กรรัฐควรมีบทบาทเรื่องความเท่าเทียมทางสังคมในวงกว้างขนาดไหน หรือหน้าที่นี้ควรเป็นของหน่วยงานสาธารณสุขโดยตรง แบ่งปันมุมมองที่แตกต่างของคุณได้ในความคิดเห็นด้านล่าง เพราะนี่คือประเด็นที่สังคมไทยต้องถกเถียงและหาคำตอบร่วมกันต่อไป